สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาเบิดสุขุสุคนด้วยจ้าเด้อมาจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้สาวเปิ้ลสิมาตำหมักหุ่ง กับข้าวเฮาเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งสาวเปิ้ลตำหุ่งกันเลยจ้า ใส่พริกขี้หนูกับพริกแห้งนะคะพี่น้องค่ะแล้วก็กระเทียมเนาะค่ะเนาะ ลงไป ลงไปแล้วก็สาวเปิ้ลใส่ปรุงเลยเนาะค่ะเนาะแบบว่า ผงชูรสค่ะ ใส่อีกนิดนึงเนาะค่ะเนาะ ใส่น้ำตาลค่ะพี่น้อง ใส่น้ำตาลนิดนึงจ้ะเนาะ ตำบาดนี้ ตำกันด้วยจ้า
ตำให้เละพี่น้อง ตำเละแล้วค่ะเนาะเขาไปมาปรุงกันเลยค่ะบัดนี้มาปรุงใส่อันนี้เด้อหมักเล่นค่ะพี่น้อง ขีดก่อนขีดนี่ก่อน นี่ค่ะ เล่นลงไป ใส่ได้ใส่ได้ใส่ได้ใส่หน่อยนะคะเนาะ มีมะนาวนะคะ มะนาวนี่ก็โอ้ยน้ำลายขนาดค่ะพี่น้อง พูดนะบีบให้เบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ อืม น้ำลายใส่
อันนี้คือ ปลาร้า ปลาร้าของแม่ติ๋มนะคะ ทุกคนค่ะเดี๋ยวสเปิ้ลสิลองเอามาซิมกินอ่ามา ใส่ส้มตำเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าสิแซ่บบ่เนาะค่ะ มาชิมก่อน ใส่ลงไป โอ้หอม หอมนัวค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าใครสนใจก็ทักทายถามได้เนาะค่ะเนาะปลาแดกของแม่ติ๋มค่ะ อร่อย มันเป็นแนวอัน อืม พอดีแซ่บค่ะพี่น้อง มาบาดนี่ จังได๋เนาะกล้องข่อยคือบ่ชัดเจนเนาะค่ะเนาะ สเปิ้ลสิเอาหมักหุ่งลงไปเลยค่ะพี่น้องค่ะหมักหุ่งสเปิ้ลสับไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ ใส่ลงไปเลย ตำบัดนี่ ครกก็เลิกลับเลิกลับมาครกนี่นะ <laughs> เรียบร้อยแล้วจ้า ตักใส่จานได้เลยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ อือหือน่ากินขนาดค่ะพี่น้อง หอม หอมปลาแดกปลาร้าค่ะพี่น้องค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ไปค่ะทุกคนไปกินข้าวน้ำสาวเปิ้ลเลยเนาะ
สบายดีค่ะพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาเบิร์ดสุขุสุคนค่ะพี่น้องค่ะสบายดีอีกครั้งเนาะค่ะเนาะก่อนสิกินข้าวกินน้ำกับสาวเปิ้ลก็ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยค่ะเด้อชื่อว่าดอกบานไม่รู้โรยเนาะค่ะเนาะ อ่าสาวเปิ้ลขออนุญาตเอ่ยชื่อด้วยค่ะเด้อเพิ่นก็ชื่อว่าป้าแก้วเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ ซื้ออันนี้ให้พี่น้องแบบเพิ่นสั่งปลาลอกปลาล่าแล้วก็ให้ อ่าให้ลูกให้หลานให้น้องให้นุ่งได้กินแซ่บๆนัวๆนำกันเนาะค่ะเนาะก็ขอขอบคุณป้าแก้วนะคะ ป้าแก้วเป็นคนใจดีงดงามทางกายและใจเนาะค่ะเนาะก็ขอให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะเด้ออายุมั่นขวัญยืนอยู่น้ำลูกน้ำหลานหรือว่าอยู่น้ำน้องน้ำนุ่งไปนานๆเด้อค่ะเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนะคะ อ่าป้าแก้วค่ะ ก่อนสิกินก็ขอขอบคุณมากๆนะคะป้าแก้ว เนาะค่ะเนาะกา เนี่ยค่ะพี่น้องค่ะถ้าใครสนใจปลาร้าเนาะค่ะเนาะปลาร้าของแม่ติ๋มเด้อค่ะเด้อมาจากหนองคายเนาะค่ะเนาะ กับบ้านเฮาเองนี่แหละค่ะพี่น้องอีสานบ้านเฮานี่แหละค่ะพี่น้องค่ะถ้าใครสนใจเนาะค่ะนี่ รูปร่างมันสิเป็นแบบนี้เด้อค่ะเด้อรูปร่างปลาร้าเนาะค่ะเนาะ มันสิฝาสีเขียวค่ะพี่น้องเพิ่นก็กันกันแบบว่าย่ามันหกมันเหียเนาะเพิ่นอ่านติดสกอตไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะซับเปิ้ลได้เอามาตำเนาะค่ะเนาะนี่นี่ ส้มตำเนาะแต่ซับเปิ้ลก็ ซิมแล้วค่ะเนาะก็แซ่บค่ะพี่น้องมันก็เข้มข้นอันนี้เป็นปลาร้าสำเร็จรูปปลาอ่า มันสุกแล้วเด้อค่ะพี่น้องปลาร้าสุกแล้วเด้อค่ะเด้ออันนี้เด้อเพิ่นต้มอหย่างมาเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะใส่แกงใส่ตำใส่หยังก็ได้ค่ะพี่น้องครบสุดในขวดเดียวเนาะค่ะเนาะแซ่บเนาะค่ะ เพิ่นเฮ็ดมาเรียบร้อยแล้วถ้าไผ ตำส้มตำนี่ถ้าไผมักหวานนิดๆก็เติมอ่าเติมน้ำตาลได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าอันนี้เป็นเฮ็ดเข้มข้นแบบสำหรับ อ่าใส่แกงก็ได้ใส่ใส่ลาบใส่อ้อมอหย่างก็ได้เนาะค่ะเนาะในขวดเดียวเนาะค่ะเนาะใส่ส้มตำก็ต้องเติมน้ำตาลนิดนึงเนาะค่ะเนาะพี่น้องแล้วก็นี่ของเพิ่นนะคะเด้อสาวเปิ้ลตอนแรกๆก็คิดว่าข้าวต้มของเวียดนามเนาะค่ะเนาะ <laughs> เพราะว่ามันคือเพราะว่ามันใหญ่เนาะค่ะเนาะแต่อันนี้ก็เป็นยอเนาะค่ะอันนี้ก็เป็นยอของแม่ติ๋มคือกันเด้อค่ะเด้อนี่ใครสนใจเนาะค่ะเนาะก็มี ยอเนาะค่ะเนาะมียอแล้วก็ นี่ค่ะพี่น้องก็มีเนื้อแดดเดียวเนาะค่ะเนาะ เนื้องัวแม่นบ่ น่าจะแม่น นะคะเนาะก็สิเป็นรูปร่างแบบนี้เนาะค่ะเนาะเพิ่นเฮ็ดมาเนาะค่ะ นี่ไง นี่แหละค่ะเนี่ย เป็นไงคะพี่น้อง ชิ้นกันใหญ่อยู่เด้อค่ะเนี่ย อืม นี่ค่ะ นะคะเนาะ เพิ่นก็ได้เอามาทอดเนาะค่ะ แบบนี้เนาะค่ะถ้าใครสนใจ ก็ สองอันนะคะพี่น้องค่ะ เนาะค่ะเนาะ ถ้าใครสนใจปลาร้าหรือว่ายอหมูยอเนาะค่ะ หมูยอแล้วก็ อันนี้นะคะพี่น้อง อัน เนื้อแดดเดียวเนาะค่ะเนาะถ้าใครสนใจก็ทัก ทักอัน อันนั้นของสาวเปิ้ลมาเลยเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวสาวเปิ้ลถ้าใครสนใจสาวเปิ้ลก็สิบอกขอต่อเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นของแม่ติ๋มนะคะ ถ้าใครสนใจก็อุดหนุนเพิ่นได้เด้อค่ะเด้อบ่ไกลบ่ไกลหรอกค่ะพี่น้องค่ะอีสานบ้านเฮานี่แหละค่ะพี่น้องอยู่หนองคายเนาะค่ะเนาะ นะ ก่อนสิกินกันมาเด้อค่ะเด้อเบิดสุขุสุคน อ่า ป้าแก้วค่ะมาเด้อค่ะมากินข้าวกับหนูเด้อค่ะเด้อกินข้าวส้มตำแล้วก็ทอดเนื้อแดดเดียวเนาะค่ะเนาะ ขอให้เพื่อนหายไวๆเด้อค่ะเด้อคนเจ็บคนไข้เด้อค่ะเด้อขอให้เพื่อน อ่าหายเร็วหายคืนเนาะค่ะเนาะ <laughs> มาค่ะพี่น้องค่ะบัดนี้ลงมือกันเลยจ้า มาเด้อบัสุคูสุคน เอฟ ซี ทั้งไทยทั้งลาวต่างประเทศนะคะญี่ปุ่นเยอรมันนะคะ อิตาลีอ่าทั่วประเทศนะคะมากินข้าวกับสาวเปิ้ลเด้อค่ะเด้อมาเด้อค่ะ ข้าวฮ้อนๆข้าวเหนียวฮ้อนๆค่ะทุกคนค่ะผักกับเฮากับมีผักกวางตุ้งค่ะพี่น้องเหี่ยวแล้ว <laughs> โอ้ยปะไว้ในตู้เย็นหลายมื้อหลายคืนค่ะพี่น้องค่ะบ่ได้เอามากินก็เลยเหี่ยวเนาะค่ะเนาะ ใส่ตู้เย็นก็ยังเหี่ยว มาค่ะพี่น้องลงมือกันเลยค่ะบัดนี้ ว่าหลายย้ายห้างเนาะค่ะเนาะ แซ่บๆคักๆ อืม แซ่บพี่น้องบ่ได้ว่าล้อเล่นเด้อค่ะเด้อใครสนใจ ทักสาวเปิ้ลมาได้เดี๋ยวสาวเปิ้ลบอกเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ชื่อว่าแม่ติ๋มเนาะค่ะ เพิ่นก็เฮ็ดอันปลาร้าเฮ็ดอ่าหมูยอเนาะค่ะเฮ็ดปลาร้าหมูยอแล้วกันเนื้อแดดเดียวนะคะทุกคนค่ะ สั่งซื้อได้ถ้าใครสนใจอุดหนุนเพิ่นนี่เด้อค่ะเด้อเพิ่นอยู่หนองคายเนาะค่ะเนาะจากหนองคายค่ะ อืม อันนี้จะแซ่บค่ะพี่น้อง ถ้าไผ่บ่มักหวานนะ เนื้อแดดเดียวอ่าเนื้อแดดเดียวเนี่ยพอดีเลยค่ะพี่น้อง บ่หวานบ่เค็มบ่นั่นพอดี แซ่บค่ะอืม กินกับส้มตำ อืม ปลาแดกเพิ่นบ่เหนียวพี่น้อง บ่เหนียวแต่เข้มข้นเนาะค่ะเนาะ อืม แซ่บคักตำหุ่งค่ะเสียดายบ่มีกระถินเนาะค่ะพี่น้อง มาค่ะ อืม คำใหญ่ๆเลย อืมอืม เฮ็ดตอนเนื้อกับตอนง่ายเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เนาะ ปลาร้าขวดละห้าสิบบาทนะคะเพิ่นขายขวดละห้าสิบบาทเนาะค่ะเนาะปลาร้า แต่อันนี้ก็ ยังบ่ทราบคือกันเนาะค่ะ <laughs> เดี๋ยวถ้าใครสนใจก็ทักมาเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจะถามเพิ่นให้เนาะค่ะ อืม โอ้แซ่บว่ะ แซ่บแซ่บปลาแดก ขอจ้าพี่น้องจ้าถ้าเปิ้ลบันนี้จะได้ขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อถ้าใครสนใจพี่น้อง อันนี้เพิ่นห่อเฮ็ดหยังแม่นบอกค่ะพี่น้อง เพิ่นห่อกัน กันแตกหรือว่ากัน อันนั้นเด้อค่ะพี่น้อง กันบุ้มกันเสียหายเนาะค่ะ เอาคลิปนี้สาวเปิ้ลขอตัวลาลงไปก่อนเด้อค่ะเด้อเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้แน่เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวจะกินอีกหลังกล้องค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ